ครับ stop loss ของเราจะเอาอยู่ไหม แล้วราคาก็ดีดขึ้นครับเพราะมันเป็น up trend เนาะว้าว คลิปนี้เป็นการอธิบายการ scalping ใน time frame ต่ำกับระบบ SMC นะครับว่าการเทรด FVG ระบบนี้เป็นเคล็ดลับที่ผมเอามาใช้เองเลยครับในการเทรด day trading ระบบ scalping ของ Demand Supply นะครับ ในคลิปนี้คอนเทนต์จะมี Trading Plan ครับเราจะมาดูกันว่าการ identify the best trading setup ก็คือการมอง setup ที่ดีที่สุดนะครับ setting ที่ดีที่สุดมันมองตรงไหน แล้วก็จะพาไปดูตัวอย่างนะครับว่าการเข้าออเดอร์ การออกออเดอร์ การวาง stop loss การวาง take profit เราจะมองจุดไหน แล้วก็สุดท้ายเราจะมารีวิวด้วยกัน กฎของการ scalping นะครับ ก็คือ instruction เราบอกกันว่า step ที่ 1 เราจะต้อง spot ดูว่าใน high time frame คือสมมุติอยู่ที่ประมาณ 30 นาทีนะครับเราจะต้องตามหา CHoCH ก่อน เราต้องตามหา BOS ให้เจอก่อนนะครับ มันต้องมีการ break of structure เกิดขึ้นหรือว่า CHoCH change of character แล้ว step ที่ 2 นะครับ เราก็จะ mark ดูทีนี้ว่าแล้ว fair value gap ของเราอยู่ที่โซนไหน หรือว่า demand supply ของเราอยู่ที่โซนไหนนั่นเอง ทีนี้step ที่ 3 เราจะซูมเข้าไปครับ เราจะ low time frame ลงไปดูที่ 5 นาที แล้วก็จะเริ่มจัดการ FVG นะครับ ก็คือวาด FVG ให้มันชัดเจนขึ้น แล้วก็เช็คดูว่า demand supply ของเรายังอยู่ในโซนเดิมหรือเปล่า step ที่ 4 นะครับ จะเป็น step ที่เราจะรอให้ราคาเข้ามาในโซน FVG หรือว่าเข้ามาในโซน demand supply ของเรา แล้วเราก็จะเปิด sell หรือว่า buy limit order ค้างไว้เพื่อจะให้ราคาเปิดอัตโนมัติถ้าเขาเข้ามาในโซนของเรานะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ ขาขึ้นเนาะผมได้เพิ่ม volume profile เข้าไปนะครับในรายวันนี่คือ time frame 5 นาทีนะครับในการวิ่งของกราฟ กราฟกำลังปรับราคาขึ้นนะครับแล้วก็มี CHoCH เกิดขึ้น change of character เกิดขึ้นตรงนี้ แล้วก็มี BOS เกิดขึ้นตรงนี้ แล้วแท่งเทียน 3 แท่งเทียนนะครับ อย่างน้อยที่เราจะต้องตามหาที่มันมีพลังครับ ก็คือเกิดขึ้นตรงนี้นะเห็นไหมครับ 1 2 3 4 ตรงนี้นะครับโมเมนตัมที่เขากำลังสร้างขึ้นมาแล้วก็ break BOS พอดี และมันก็จะเกิด demand zone แล้วก็ FVG ของเราเกิดขึ้นนะครับ เราไม่ต้องทำอะไรทีนี้เรารอเฉยๆครับว่าราคามันจะวงเวียนกลับมาแล้วมันราคาจะกลับมาในโซน FVG หรือว่าในโซน demand zone ของเรา มองเห็นจาก volume profile ก็รู้นะครับว่าโซนนี้เป็นโซน high volume นะครับ แล้วก็มี point of control ติดอยู่ด้วย แล้วโซน level 2 ของ high volume ก็คือโซน demand zone ของเราที่อยู่เบอร์ 1 ตรงนี้นี่เองนะครับ ข้างล่างเป็น lower low ข้างบนจะเกิด higher high เกิดขึ้น แล้วราคาก็จะเลี้ยวลงมานะครับ นี่คือโซน demand zone ที่เราเปิด buy limit รอไว้นั่นเองนะครับ แล้วก็ราคาลงไปแล้วก็เปิดออเดอร์แล้วก็จะเด้งขึ้นไปกับ movement ของ up trend นั่นเองนะครับ ตัวอย่างอันต่อไปคือขาลงนะครับ อันนี้ higher high อยู่ข้างบนนี้นะครับ แล้วราคาดูเหมือนว่าจะขึ้นมาอีกรอบนึงใช่ไหม แล้วก็ fail ที่จะสร้าง high ครับ ตรงนี้แหละครับคือจุดเริ่มต้นที่เราจะมองดูว่า change of character ตรงนี้เขาเกิดขึ้นจริงๆไหมนะครับ เราก็confirm นะครับว่ามันเกิดขึ้นจริง ๆ ด้วย แล้วก็มีแท่งเทียนโมเมนตัมที่เทลงนะครับ แล้วก็สร้าง supply zone อัตโนมัติเลยตรงโซนเบอร์ 1 ตรงนี้ 1 2 3 แล้วก็เทลงไปต่อนะครับ แล้วก็จะเกิด FVG ตรงนี้ fair value gap เกิดขึ้นในโซนนี้นั่นเองนะครับ equal low ของเราเกิดขึ้นตรงนี้นะครับ จากจุดนี้เนาะ lower low ถูกเบรกลงนะครับ แล้วก็ลงไปสร้าง lower low ใหม่ แล้วก็ราคาก็จะโคจรกลับมานะครับ เราจะ spot ดูที่ fair value gap โซนแรกก่อนว่าราคาจะหยุดหรือว่าจะ reverse กลับไปเป็นขาลงต่อได้ไหมนะครับ แล้วก็เราก็เปิด sell limit รอไว้ตรงนี้ Take profit ของเราสามารถอยู่ที่โซน low low หรือว่าอยู่ที่โซน low low เก่าของเราของเมื่อวานนี้เห็นไหมครับ จุดนี้เนาะก็จะเป็นการเปิดออเดอร์เป็นขา sell limit นะครับ ผมแนะนำนะครับมือใหม่ให้วาง sell หรือว่า buy limit ไว้นะครับ อย่าไปเปิด market order แล้วเราจะเทรดไม่ทันนะครับ แบบนี้แล้วราคาก็ลงไปนะครับ ด้วย risk to reward อยู่ที่ 5 ต่อ 5.5 นะครับ ตรงนี้แล้วก็ 1 ต่อ 3 เห็นไหมครับ เราสามารถทำกำไรได้มากกว่า risk reward 1 ต่อ 2 ด้วยซ้ำไป แล้วด้วยการควบคุมความเสี่ยงที่ค่อนข้างที่จะควบคุมความเสี่ยงที่น้อยมากๆตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่ตอนที่เราเทรดไลฟ์ใน VIP ครับก็คือตอนที่ราคา นี่คือการวางแผนที่เราเทรดในทองคำกันนะครับว่า buy limit อยู่ตรงนี้เนาะตอนที่ราคากำลังสร้าง high ขึ้นไปใหม่นะครับ แล้วก็มีโซน demand โซนอัตโนมัติเกิดขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วก็มีโซน demand zone อยู่ข้างล่างนี้ด้วย แล้วก็มี strong support ที่รองรับนะครับ แล้วในตอนเราเทรด VIP นะครับ ใครที่สนใจอยากจะสมัคร VIP นะครับ สามารถกดลิงก์ข้างล่างใน description ได้เลยครับ ก็คือมันมีรายใหญ่เข้ามานะครับ จุดนี้มีรายใหญ่เข้ามานะครับ 115 order เห็นไหมครับ ก่อนที่ราคาจะทะลุ high ขึ้นไป แล้วก็มี limit order เข้ามาอยู่ที่ก่อนที่จะราคาจะถูก hit supply zone โซนข้างบนนี้นะครับ ก็มี 170 order เข้ามาในนี้ เห็นไหมครับว่า ตอนที่เรา buy ขึ้นไป เรา buy ขึ้นไปตอนราคาอยู่ที่ high เรา buy ได้ ในกรณีนี้นะครับ กรณีพิเศษมากเลย ก็คือเราสามารถ buy ได้ถ้ามี big limit order เข้ามา ถ้ามี val order limit วางอยู่ข้างบนนี้นะครับ หลายท่านเข้าใจผิดนะครับว่าเราไม่จำเป็นจะต้อง buy ที่ high ใช่ไหม แต่ถ้ามันมีความสนใจเกิดขึ้นเนาะ ราคายังไงก็ confirm ที่จะบินต่อครับ นี่ก็เป็นการมอง limit order นะครับ อันนี้จะสอนอยู่ในคอร์ส order flow ด้วย ตอนที่เรามองดูนะครับในการ scalping เนาะราคาสร้าง high ขึ้นไปถูกไหมครับ แล้วก็กลับมาแล้วก็ดีขึ้นไปต่อจะสร้าง demand zone ทุกครั้งเลยที่มี demand zone เกิดขึ้น แล้วก็จะมีการ break structure เกิดขึ้นนะครับ แล้วเราก็รอ buy อยู่ที่โซนนี้ แล้วก็step ต่อไปก็รอ buy อยู่ที่ FVG ถ้ามี FVG เกิดขึ้น นี่คือการ buy ขึ้นไป ถ้าราคา break structure ขึ้นไปแล้วก็คือเราโฟกัสตอนที่ราคากำลังกลับมาพักตัวที่ higher low นั่นเองนะครับ แล้ว take profit ของเราสามารถอยู่ที่ supply zone ข้างบนนี้ได้นะครับ นี่คือ supply zone ตอนที่เขาลงมาตรงนี้นะครับ ทีนี้ให้ทิปนะครับ ตอนที่ราคาดีดขึ้นไปนะครับ ผมให้ทิปเนาะ fair value gap น่าจะถูกสร้างขึ้นมานะครับ มันเป็น fair value gap ก็คือ imbalance ที่เกิดขึ้นในตลาดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า imbalance ของจริงมันดูยังไง หรือว่าใครอยากจะเข้าใจการอ่าน imbalance ที่แท้จริงนะครับ ไปดูในคลิปนี้ได้เลย ก็คือ FVG Fair Value Gap จะเกิดขึ้นถ้าหางของราคานะครับ มีการเปิด gap เกิดขึ้นแล้วราคายังไม่ถูกปิดเนาะ แล้วตอนที่เขาโคจรกลับมานะครับ ราคาจะ reverse กลับขึ้นไป คือราคาลงมาแล้วก็จะมาชน stacked imbalance ในโซน FVG หรือว่า aggressive buyer ที่เขาเปิดออเดอร์ออกมาผลักดันให้ตลาดขึ้นไป นั่นแหละครับคือโซน FVG ขาลงก็ตอนที่ราคาเทลงแล้วสร้าง supply ขึ้นมาราคาโคจรกลับไปที่ supply zone ตรงนี้ แล้วก็จะลงต่อนะครับ ทุกครั้งเลยที่มันมีการ confirm break of structure เกิดขึ้นหรือว่า change of character ได้เกิดขึ้นแล้ว ราคาจะหมุนเวียนกลับไปใน supply zone แล้วก็จะลงต่อเป็น down trend ต่อไปนะครับ อย่าลืมนะ กรณีพิเศษเลยนะครับ ก่อนที่เราจะ buy ขึ้นไป เราต้องดูก่อนว่าเทรนด์มันเป็น up trend จริงๆไหม หรือว่ามันเป็น down trend นะครับ แล้วก่อนที่เราจะ buy เราจะต้อง buy ต่อเมื่อถ้ามี break of structure เกิดขึ้นหรือว่า change of character เท่านั้นนะครับ ถ้าไม่มีกรณีนี้เกิดขึ้น แสดงว่าราคาอาจจะไม่ใช่เป็น up trend ต่อไป อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของเทรนด์ก็ได้
ถ้าคุณกำลังตามหาโบรกเกอร์ที่มีคุณภาพสูง FBS เป็นอันดับหนึ่งเลยที่คุณจะต้องเลือกนะครับ ก็คือมี Instrument เกิน 550 ที่เราสามารถเทรดได้ Currency Crypto Stocks Indices แล้วก็ Metal แล้วก็ Energy ด้วยนะครับ มี Support 24 ชั่วโมงทุกวันเลยนะครับ มีการเปิดออเดอร์ด้วย 0.1 ถึง 0.2 วินาที ได้รับ 90 International Award ถ้าสนใจสามารถกดลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณ FPS ที่เป็นสปอนเซอร์ในคลิปนี้นะครับ
เรามี volume profile ที่มี point of control อยู่ที่นี่ มันเป็น uptrend movement เกิดขึ้น ราคาสร้าง high ขึ้นมาใหม่นะครับ นี่คือ time frame 5 นาทีในทองคำผมอยากให้ทุกคนนะครับ มอง London Session ไว้นะครับ เพราะ London Session ตลาดที่ค่อนข้างที่จะมีทองคำที่วิ่งค่อนข้างโอเคนะครับ จะไม่วิ่งแรงเหมือนตอน New York Session แต่มี volatility ที่ค่อนข้างดีสำหรับการทำกำไรได้ เพราะฉะนั้นราคายกสูงขึ้นมาแล้วตรงนี้เป็น swing high ของเขานะครับ ตรงนี้เป็น high เก่าเรามารอดูทีนี้ราคากำลังสร้าง high กลับมาพักตัวทีนี้เขาทะลุ structure เกิดขึ้น ตรงนี้เป็น CHoCH เกิดขึ้นนะครับ CHoCH change of character แล้วก็มีการ break structure high ขึ้นไป แล้วเรามาดูครับว่า ไม่ช้าก็เร็วราคาก็จะหมุนเวียนกลับมา แล้วขา buy ของเราเนาะครับจะอยู่ที่ประมาณตรงที่เป็นโซนที่มันมีแท่งเทียนดีดออกไปแล้วสร้าง demand ขึ้นมา คือตรงนี้ 1 2 3 ตรงนี้เห็นไหมครับ ตอนที่เขาดีดขึ้นไปเนาะโมเมนตัมตรงนี้ตัว 4 ตรงนี้เนาะแล้วมองดูดีครับ volume ของเราเนาะ volume area ตรงนี้ครับ session volume profile โซนต่อไปก็คือแถวแถวนี้นะครับ อาจจะเป็นโซนที่น่าสนใจในอนาคตของเรานะครับ ก็มีเพราะว่ามันมีโมเมนตัม volume ค่อนข้างสูงในโซนนี้ เพราะฉะนั้นราคาอาจจะขึ้นไปอีกแล้วลงมาทีนี้ อาจจะมาลงมาถึง point of control แล้วก็ดีดขึ้น หรือว่าจะลงมาถึงโซน volume profile ของเราแถวนี้แล้วก็ดีดขึ้นไป นี่คือประมาณไอเดียนะครับเนาะในการวางแผนนะครับเป็น trading plan ที่เราวางไว้นะครับแล้วแน่นอนว่าโซน demand สุดท้ายของเราครับก็คือ demand zone สุดท้ายก็คือโซนนี้ เรามาดูกันว่าเราจะวางออเดอร์ตรง fair value gap ตรงนี้นะครับ FVG อยู่ที่โซนนี้ตรงนึง แล้วก็ในโซนนี้ก็มีก็คือ 2 โซนนะครับ ไม่รู้ว่าราคาจะเลี้ยวลงมาแล้วก็จะขึ้นหรือว่าจะไปแตะที่ FVG แรกหรือ 2 นะครับ อันนี้เป็น FVG อันที่ 2 เนาะแล้วก็มี demand zone ของเราที่รอ buy อยู่ประมาณนี้นะครับ เอาล่ะ เราลด time frame ลงไปเป็น 1 นาที แล้วเรามารอดูครับว่าเขาจะลงมาจริงหรือเปล่า โอเค ตรงนี้ดูครับ นี่เนาะ เราวาง buy limit ไว้ตรงนี้นะครับ buy limit ไว้ เพื่อที่จะให้เกิด order เกิดขึ้น แล้วก็ option 2 เราคือ buy limit ตรงนี้ แล้วมาดูครับว่าอะไรจะเกิดขึ้น buy limit ตรงนี้ แล้วก็ buy limit ตรงโซนต่อไปนะครับ stop loss ของเราผมว่าเราวาง stop loss ไว้ประมาณ 66 จุดข้างล่างนี้นะครับ ข้างล่าง FVG โซน2เนาะ stop loss ตรงนี้แล้วก็ take profit เหมือนที่วางไว้เส้นแดงตรงนี้นะครับ นี่จะอยู่ที่ประมาณ 300 จุดคือ 30 pips ตรงนี้ครับพอมันปล่อยหางแล้วใช่ไหมครับ แล้วราคาก็จะเด้งขึ้นไหมครับ stop loss ของเราจะเอาอยู่ไหม แล้วราคาก็ดีดขึ้นครับเพราะมันเป็น up trend เนาะว้าวครับแล้วก็เป็น up trend ขึ้นไป high ใหม่ ถ้าเปลี่ยนเป็น 5 นาทีหน้าตาก็จะประมาณนี้นะ นี่คือการ buy limit ไว้ที่สวยที่สุดเลยนะ แล้วความเสี่ยงของเราแค่ 65 จุดเท่านั้น อันนี้คือไอเดียในการ buy ขึ้นไปของทองคำนะครับ ทีนี้ <coughs> วันศุกร์เมื่อกี้ทองคำทำอะไรครับ ทองคำดีดขึ้นไป แล้วไปหยุดสูงสุดอยู่ที่ 19 93 นะครับ 1993 ข้างบนนี้แล้วมีการพักตัวเกิดขึ้น ทีนี้จุดตรงนี้นะครับ ผมอยากจะมาสาธิตดูว่ามันมีการเบรกมีการ change of character ตรงนี้เกิดขึ้นครับ change of character เกิดขึ้น แล้วรอดูว่าถ้ามันมี change of character เกิดขึ้นแล้ว ราคาอาจจะ fail ที่จะสร้าง high ขึ้นมาใหม่ ถูกไหมนะครับ แล้วก็อาจจะลงต่อได้ แล้วเรามี power candle ไหม1 2 3เรามีอยู่เห็นไหมครับ ตรงนี้ 1 2 3 แสดงว่าข้างบนนี้เป็น supply zone ของเราเห็นไหมครับ แล้วราคาก็เข้ามาใน supply zone ของเราแล้ว ไม่รู้ว่าราคาจะดีดขึ้นไปไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเราวาง supply zone ของเราไว้ 2 โซนเนาะ supply ตรงนี้ แล้วก็ supply ข้างบนนี้สุดท้าย นี่คือ supply zone ที่ 2 ของเรา แล้วทีนี้เราซูมเข้าไปดูซิว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นไหม เอาละครับ ราคา true structure ลงมา ตอนเขาขึ้นไป มองดูดิเขาเป็น ABC ไหมครับ ได้อยู่ได้อยู่นะ เข้ามาเป็น ABC pattern เราจะรอ sell อยู่ที่โซนนี้ด้วย stop loss ที่สั้นมาก ๆ ครับ ตรงนี้เนาะ ประมาณนี้ sell อยู่ที่ supply zone 2 ของเราตรงนี้ ด้วย stop loss 108 จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็วาง take profit ไว้เหมือนกันเลยตรงโซนตรงนี้นะครับ นี่เอาตรงนี้ให้ได้ก่อนเนาะจะ risk reward ประมาณ 1 ต่อ 6 นะครับ 1 ต่อ 6 นะครับ แล้วตรงนี้ RR 1 ต่อ 4.5 นะครับ แล้วรอดูครับ time frame 1 นาทีเนาะเราทำทุกอย่างถูกต้องไหม มันมี change of character มี BOS เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ ราคาสร้าง low ลงมาใหม่ได้แล้ว low Structure low ตรงนี้เนาะนะครับ ดูเหมือนว่าจะเปลี่ยนทิศทางไหม ถ้าเขาเบรกขึ้นไปเนาะเขาจะต้อง reject ก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาวางแผนขาขึ้นอีกรอบหนึ่ง ถ้าราคามันดีขึ้นไปเนาะ เราจะเอาโซนนี้เป็นโซน demand ของเรา เพื่อที่จะ reject แล้วก็ขึ้นต่อนะครับ แล้วรอดูว่าราคาจะเลี้ยวลงหรือเปล่าเนาะ Sell ถูก activate แล้วนะครับ ดูครับ stop loss ของเรา 64 จุดนะครับ ดูครับ โอเค อันนี้ทะลุลงไปแล้วเนาะ แสดงว่าไม่ได้ขึ้นมาถึง supply zone รอบ 2 ของเราเลยนะครับ ดูครับตรงนี้เนาะ volume profile ของเราก็ยังบอกนะครับว่า ราคาโคจรกลับมาที่ volume profile เก่านะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็น 5 นาทีก็จะเห็นนะครับ นี่ครับราคาลงมา อันนี้ risk reward เราได้ประมาณ 400 จุดตรงนี้นะครับ สบายมากเลยนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างนะ ที่เราสามารถเทรดทั้งขา buy ขึ้นไป แล้วก็ขาลงนะครับ เราได้เรียนรู้อะไรครับเรามารีวิวดู สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับ มันจะต้องมี change of character เกิดขึ้นครับ นี่คือกฎที่เราจะต้อง follow เนาะ แล้วข้อดีของการเทรด demand supply ใน time frame สั้นนะใน day trade หรือว่าในระบบ scalping นะครับ มันจะดีตรงที่ว่าเราสามารถเทรดอยู่ใน time frame ต่ำได้นะครับ ก็คือ 5 นาที 1 นาทีนะครับ แล้วก็การวิเคราะห์เทรนด์ด้วย time frame 15 นาทีเป็นตัวช่วยนะครับ แล้ว stop loss ของเราสามารถวางไว้ต่ำมาก ๆ เลย ข้อดีก็คือเราจะสามารถได้ออเดอร์หรือว่าได้ set up setting ต่อวันนะประมาณ1ถึง2 รอบนะครับ ในวันหนึ่งนะ มันจะมาประมาณ1ถึง2รอบ บางครั้งจะมา 3 รอบนะครับ เพราะฉะนั้นข้อดีตรงนี้มันเป็นข้อดีครับที่เราไม่รอไม่ต้องจำเป็นจะต้องรอนานครับในการเทรดในการเป็น scalping trader หรือว่าเป็น day trader นะครับ ใครที่สนใจแล้วเทรด swing trade อยู่นะครับ ผมก็แนะนำให้เพิ่ม time frame เข้าไปนะครับ ตามระบบ swing trade ก็คือ 1 ชั่วโมง up ขึ้นไป 4 ชั่วโมงนะครับ แบบนี้เนาะครับนี่ก็คือตัวอย่างนะครับที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับในการเทรดทองคำหรือว่าใน currency ในสกุลเงินด้วยนะครับ ที่สามารถปั้นเงินได้ในปี 2023 นี้ครับถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ แล้วอยากให้ผมทำคอนเทนต์เยอะๆ แบบนี้นะครับ เป็นการสอน how to trade scalping how to trade demand supply เนาะคอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับว่าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เทรดอะไร เทรดระบบอะไรกันอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วทำเงินได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ดูจนจบ ผม Trader Mait ยินดีที่ได้รู้จัก ยินดีที่ได้แชร์ประสบการณ์นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ